สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มากิน อาหารสิงโตครับผม หรืออาหารของว่าที่นายกกินบ่อย นั่นก็คือ ซอยจุในตำนานครับผม ครับก็มีเนื้อ แล้วก็มีตับครับผม มาดูการกินอย่างอร่อยของพวกเขาเลยทีเดียว นี่ เอาจิ้มดูก่อนจิ้มดูก่อนรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยรสชาติ
อันไหน เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวอันนี้ขม
แยกเปรี้ยวแยกขมอันไหนขมอ่ะ
อันนี้ขม
อันนี้เป็นน้ำจิ้มขมนะครับผมแยกนะครับเพราะว่าเขาไม่กินขมครับพวกเรากินขมครับ อ้าว น้องเบียร์ น้องเบียร์ครับเป็นการกินซอยจุครั้งแรกครับผม
ครับผม หวานเจี๊ยบ
ตามด้วย อร่อยนะฮะผม มาดูฝั่งนี้ครับผมอันนี้คนสมุทรปราการโดยกำเนิดครับผมเขาจะกินซอยจุให้พวกเราดูเหมือนคุณพิธาเปล่า
เอาให้ เนื้อ
ไม่เห็นเนื้อเลยอ่ะ
อร่อย
เอ้ยไม่ใช่โชเล่
ไม่ใช่โชเล่นะ
เฮ้ยอาหารสิงโตครับผม
น้ำเรา
โอเค
เอาน้ำเรามาอยู่ที่ร้านเขาอ่ะ
น้ำสิง ก็มีผ้าคีริ้วไหมครับมีนะครับผ้าคีริ้วดำครับเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลย
นี่ค่ะ
น้ำสิง
จัดเลยพี่ไก่
น้ำสิงต้องไปหาหมอผี
เป็นมีน้ำอ่างทองไหม
เอา อันนี้หนูก็ไม่เคยกิน
ผ้าคีริ้วดำครับ ผ้าคีริ้วดำพี่น้อง ได้กินเพี้ยอร่อยมากเลย เพี้ยกระโดด
โอ้
ผักชีโรยหน้า เป็นการรีวิวการกินซอยจุที่น่าอร่อยมากไอ้สักชุดไหม
มันมีอย่างอื่นอีกป่ะ ปกติแบบ
เอาซอย
ปกติถนัดแซลมอนอะไรเงี้ย
เอามากระทงมากระเส
โอมากาเสะครับผม เป็นไงบ้าง
มากระเสไทย เดี๋ยวลองน้ำจิ้มเปรี้ยวมั่ง
โอ้โห อร่อยไหมเนี่ยอ้าวกินให้ดูหน่อย
แล้วเนี่ยคือ
โอ้โห รีวิว
คนบอกว่าไม่กิน คนไม่กินก็คือจกเอาจกเอา
คนไม่กิน อาหาร เป็นไงบ้างน้ำจิ้มเปรี้ยว
อร่อย
เอาอีกแล้วโชเล่มาอย่างเงี้ย ดูโดยรอบครับผมตอนนี้กำลังได้ที่แล้วครับเต้นแล้ว <laughs> โอ้ร้านนี้สุดยอดมากครับผมอย่าลืมมานะครับผมร้อยล้านนัวครับผมอยู่ตรงหลังบางบ่อครับ รีวิวให้เลยครับผมรีวิวให้ฟรีครับ